สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในช่องหมอแล็บ อินดี้นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูการตัดแต่งกิ่งองุ่นนะคะ การพุนนิ่งอะค่ะ ก็คือการที่เอาใบองุ่นออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็พอองุ่นแตกยอดออกมา มันก็จะมีช่อดอกแล้วก็ติดลูกนะคะ องุ่นเป็นพืชเถาที่เราต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อให้มันติดลูก บางครั้งถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่ง มันก็อาจจะมีลูกลูกมาเอง แต่ว่าความสมบูรณ์หรือว่าปริมาณของผลผลิตก็จะน้อยนะคะ เราต้องมีการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้มันติดช่อดอกแล้วก็ติดผลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
นี่ก็คือสวนองุ่นของเราค่ะ
ตอนนี้ก็พักเหนื่อยนะคะ พักเหนื่อยแล้วก็จะมาเตรียมกิ่งส่งให้ลูกค้านะคะ มีลูกค้าสั่งกิ่งพันธุ์มาเพื่อนำตาตาขององุ่น องุ่นนะคะ แม้แต่กิ่งที่เราตัดออกมาก็สามารถขายได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อค่ะ
Wow.
หลังจากเหนื่อยหยุดพักก็มาเตรียมกิ่งอันนี้นะคะ ให้ลูกค้าก็เป็นกิ่งแบบนี้ แล้วก็ตาตรงนี้ค่ะ เขาจะเอาไปใช้ติดกับตอป่านะคะ เพื่อทำเป็นต้นพันธุ์ต่อนะคะ เราก็จะ แต่ว่ามันต้องเป็นกิ่งสีน้ำตาลนะคะ ถ้ากิ่งสีเขียวจะใช้ไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นกิ่งสีน้ำตาลวิถีชาวสวนค่ะ ทำงานอยู่กับบ้านก็มีความสุขดีค่ะ สำคัญก็แต่อายุเยอะกำลังไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ อยากทำนู่นทำนี่ทำหนักๆมากก็นอนเราปวดเมื่อยลุกไม่ขึ้น ถ้าถ้ามีอาการปวดระบมอะค่ะ มันจะชอบมีไข้ด้วย มันจะไม่เหมือนช่วงวัยรุ่นแล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องรับสภาพแล้วเราใช้ร่างกายมาเยอะแล้วใช้มาสี่สิบกว่าปีแล้วร่างกายมันก็เหมือนเครื่องจักรมันชักไม่ค่อยไหว จริงๆแล้วก็มีวันหยุดวันหยุดก็มีแผนหลายอย่างในสวนนะคะ แผนตัดต้นไม้ใหญ่ ตัดกิ่งสะเดาเพื่อให้แสงแดด กับต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เพราะว่าเราอยากกินมะพร้าวน้ำหอมแล้ว ก็เลยอยากให้มันโตเร็วๆ แต่ตอนนี้มีปัญหาว่าต้นสะเดามันโตเร็วกว่าแล้วมันก็ไปบดบังแดด แต่ว่าอันนั้นมันต้องเป็น งานหนักงานปีน แล้วก็ เมื่อวันก่อนถางหญ้าตรงนี้ไป ตอนกลางคืนปวดเมื่อยตัวมาก เมื่อวานนี้ก็ลุกไม่ขึ้น ก็ได้ไปทำงานที่ งานประจำได้สองชั่วโมงเป็นงานด่วนนะคะ ก็เลยต้องไปทำแล้วกลับมานอน ยังดีวันวันนี้วันนี้ตอนเช้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ได้กินยาไปแล้วก็นอนพักไปแล้วรู้สึกว่าเออดีขึ้นตัวเริ่มเบาละไม่ปวดหัวละก็เลยมาลุยต่อได้
พรุนเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนกว่าจะเสร็จตีหนึ่งเลยค่ะ กิ่งเขาเยอะค่ะ กิ่งเยอะมาก ดูใบก็เยอะมาก ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สั่ง กิ่งเพื่อเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ มีลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะ เดี๋ยวเราเสร็จภารกิจตรงนี้ต้องไปจัดเตรียมกิ่งส่งให้ลูกค้าอีกนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนค่ะ ที่อุดหนุน เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ